อยู่กับพวกผมใช่ไหมในสรุป
ถามแจ็คเลยครับ
อ้าวรอบนี้ถามแจ็คแล้วเหรอ
ถามแจ็ค
อ้าวเคลียร์ตัวเองแล้วเหรออันนี้เคลียร์ตัวเองแล้วเหรอ
ถามแจ็คเลยครับ
เคลียร์ตัวเองมาแล้วเหรออันนี้
เอ้า ไม่ใช่เคลียร์แล้ว
เอาใช่เหรอเอาดีจริงไหมเนี่ย
คุยกับแกแล้ว
เอาแล้วเขาว่าไง
เขาให้คำอวยพร
ว่า จะไปไหนก็ไป
เลยเขาบอกว่าไปเถอะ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 แบบเนี้ย
โอ้โห
ลุงเสียใจแย่เลยจุกไม่อยู่ด้วยแล้วเนี่ย
เออ
ตั้มมึงเป็นที่อะไรมึงเป็นลุงเหรอ
เอ้า
เออ
หนาของขึ้นเลยจิไอไปโดนเส้น
ไอจุกไปงั้นตีบัตรเข้าแก๊งไปจุกตีบัตรเข้าแก๊ง
เดี๋ยววันนี้เหรอโอเค
แต่มันให้เขาเต็มแล้วนะผมบอกก่อนแต่มันให้เขาเต็มแล้ว
แต่ตั้มบอกเคลียร์สล็อตนะ
มาจริงเปล่ามาจริงเปล่า
เคลียร์สล็อตไหม
อ่ะไหนไหนมึงเคลียร์ดิอ่ะไหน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 
มันก็เคลียร์ยังไม่ได้ตอนนี้มันก็ต้องนี่ไง
มาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้ว
แต่ SMD เขา
ก็เมื่อวานนี้ผมจะไปยุบแก๊งเนาะไอ้ตั้มน้องผมแค่ขึ้นรถแล้วก็ลงเลยอย่างเงี้ย แม่งมาหาเรื่องยันเลนเลยโอ้โหงงเลย
เขาจะกดผิดก็ได้
พี่ตอสครับผมไม่ได้เรียกสักบาทแล้วผมก็ไม่ได้พูดไม่ดีด้วยนะครับ
ไม่แต่มันก็
ไม่ก็พูดดีพี่ก็เข้าใจแต่ว่าโอ้โหไอ้แค่นี้โอ้โหแบบต้องมาหาเรื่องกันเลยเหรอน้องเข้าใจแค่ถามโทรมาหาพี่นิดนึงก็ได้
ไม่ปรับความเข้าใจคุยกัน
จริงเนาะ
เพราะแก๊งพี่ตอนพี่แต่คนแก่
ฮะ
ฮะ
โอเคไม่ก็เห็นวิ่ง
เดี๋ยวไอ้น็อตแซงเดี๋ยวน็อตแซงกูโทรให้โปโลมาทืบเลย
โอ้
อุ้ย
เอ้าไม่บางทีแบบผมอยู่เฉยแก๊งพี่ก็มาเรานะแบบจากตัวแคบอย่างเงี้ย ไอคนผมยาวๆอ่ะ
ก็เองแบบแหลมเปี้ยวอ่ะก็ต้องไปแหลมนิดนึงไง
เอาปะล่ะ
ไม่เอา
เฮ้ย ผมไปตอนไม่สู้มือเลย
ขอโทษ
ไปถามดิว่าใช้อะไรบ้างไปถามดู
ไอสาวพี่ตอนไปไหนสาวพี่ตอนไปไหน
ไปถามดูว่าใช้บัตรอะไรบ้างจุกไป ถามสภา
เข้าจริงเหรอ
เอาไม่แก๊งไหนนี่ที่จะเข้าเนี่ย
อ้าว
แต่มันจะไม่เคลียร์ตลอด
รู้อยู่เนี่ย
รู้อยู่แล้วจุกรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วจุก
พี่จะเข้าไปอยู่กับพี่ตอสจริงเหรอครับ
ไม่คือ
ไม่ใช่แล้วพี่ตอสเขาไม่ได้มาเข้าพี่ไม่ใช่แล้วพี่กลับพี่ตอส
เฮียมีข้าวขายให้ผมสักจานไหมครับ
มีคุณสมบัติไหม
มีครับเฮียเลขอะไร
ทำธุรกิจหรือเปล่าคอมสเปคอะไร
ผมด้วยครับ
เลขอะไรนะครับเฮีย
2216ครับเฮีย กาแฟด้วยเด้อเฮีย
ไม่ถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ยถ้าสมมติ
อาหารปะเนี่ย
ถ้าเราเปรียบเทียบกัน
เลขอะไรครับ
ถ้าเราเปรียบเทียบเหมือนค่ายมวยเนี่ยเองมันคือค่ายอะไรตอนนี้
เนี่ยผมขอซื้อข้าวด้วย
ตอนนี้ไอ้ตั้มนะ PK
ตะวันฉาย
PK
PK เหรออ้าวแล้ว SMD ล่ะ SMD อ่ะ
SMD
บัวขาวอ่ะ
MD คือถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบเป็นค่ายมวยเนี่ยชื่อค่ายอะไรครับถ้าตอนนี้
น่าจะรับสอนมวยอ่ะ
ค่ายมวยผมเหรอ
ใช่ครับถ้าสมมติเปรียบเทียบได้เนี่ยตอนนี้ที่กำลังมาแรง
นี่ครับ ไอแสนชัยมวยไทยยิมครับ
อ้าวทับตั้มหรือเปล่าทับตั้มหรือเปล่า
ไอ้ตั้มมาแรง
นี่ไงเกตหมูก้าของซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็ก
โอ้
อุ้ยมีแรงเตะ
เอาซุปเปอร์บอลได้ไหมครับ
โอ้ใช่ครับ
แต่ซุปเปอร์บอลเพิ่งโดนผมไปนะครับ
แต่เพิ่งโดน PK ไปครับ
ผมชอบครับผมชอบ
อ๋อ
เก่งเหรอ
แก่แต่เก่าครับ
อุ้ย
ถ้าเทียบสมมติว่าถ้านักมวยในค่ายตอนนี้ก็คือใครแข็งกว่าครับ ถ้าวัดตาม weight ปอนด์ต่อปอนด์
อันไหนครับ
ของตั้มกับ SMD ครับของ WHMD
ตอนนี้ก็แพ้ผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับซุป
เราไปเล่นเงินตอนไหนอะพี่ชาย
ก็ลองได้ตั้มจะลองไหมล่ะพี่ก็เล่น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับพี่เจเอ้ยพี่ต้อไม่เอาครับ
ได้ ตอนนี้คนพี่กำลังก็พร้อมตลอดเวลา ก็รอบหน้าพี่ก็บอกแล้วถ้าตั้มมาสะกิดพี่ติดเลย
พี่ตอนก็ลองไปกับเปียกดูไหมล่ะ
ไม่ตั้มเลยเปียกพี่สู้มันไม่ไหว
โอ้ผมก็สู้พี่ต้อไม่ไหว ผมให้น้องผมดีกว่า
จุกเลิกยังได้ยังคิดว่า
สักหน่อยไหมล่ะน้อง
ที่ไม่ได้ใจแล้วอุ้ย
ไอ้จุกมีในใจยังไอ้จุกมีในใจยัง
อย่าต้องฆ่าต้องแกงกันเลยครับ แค่เข้าแก๊งเอง
จุกมีในใจแล้วฮะ
อันนี้จะคุยหรือจะขี้ไฟกันโอ้โหละ
เอ้ยนายจะเอาหลอกไปถึงไหนเนี่ยนาย
โอ้โห
แล้วจะเอา
เดี๋ยวนายก็นอนเกาพุงอีกเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอากูมีนะกูมี
เอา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 
ขอโทษอ้ำกลัวใครเนี่ย
เอาเอาเอาไปเรื่อยแล้วไปเรื่อย
ธรรมดา
ไปเรื่อยแล้ว อ่ะจุกในใจอ่ะพูดมา จบเลยตรงนี้เราได้จบกันสักทีวันนี้ไงเคลียร์กันไป
เลือกเลยครับ เลือกเลย ผมทำใจได้เลือกเลยครับ
อ้าว
ไม่โกรธไม่อะไรเลย
เอาอะไร แล้วทำไมต้องโยนให้ผมมา
เอาก็ผมตามจุกไงผมตามคุณไงผมตามคุณไง
เดี๋ยวผมขอพูดบ้างผมขอพูดนะคือผมพูดสรรพคุณแก๊งทั้งสองแก๊งให้ฟัง
ครับ
เอาฟัง
คือถ้าแก๊งพี่ตั้มอะถ้าเข้าไปก็คือได้หล่ออาจจะฟังไหมนี่
ไม่ก็พูดไปเลยเฮียเติมไปเท่าไหร่ครับ
ก็คืออ่ะผมไม่พูดนะถ้าพี่ตั้มไม่ฟังอะ
เอาให้เขาคุยให้เสร็จก่อน
ใช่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 
ตอนนี้เดี๋ยวลั่นให้ครับ ไม่ต้อง
อ๋อพอดีผมจะลั่นสัก300,000ให้สองคนนี้
ฮะฮะฮะเติมเท่าไหร่นะ
อุ้ย
300,000
โอ้
โอ้เกรงใจครับเกรงใจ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 
ยุบอะไร
แสนอะ300,000ไว้ก่อนเลย เดี๋ยวแม่ง500,000บ้างล่ะเดี๋ยว300,000บ้างล่ะไว้ก่อนเลยครับ
แก๊งก็ยังจับปากหลาม
เออคุณของขวัญทุกชิ้นเลยนะครับ
ยุบแล้วแหละ
พี่ทุกชิ้นเลยนะขอบคุณนะครับ
อะไร
จำยุบกูยุบไปแหละ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ออก
แม่งเล่นงี้
ไอ้สรรพคุณแก๊งอ่ะ
ขอบคุณ
เอาแก๊งพี่ตั้มก่อน
การติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
คือถ้าพี่จุกไอ้ถ้าพี่แจ็คพี่จุกกับพี่แจ็คเข้าแก๊งไปก็คือหนึ่งเลยคือรุ่นใหญ่แล้วก็สามารถคุยกับเด็กในแก๊งได้ถือแบบว่าสามารถแบบว่าพูดไงอ่ะคือไปหนักคือเหมือนเมื่อก่อนอ่ะ
มันมีนะอันพี่ต้องบอกอย่างนี้ แก๊งตั้มอะมีรับตัวหนึ่งไป อันนี้แหลมรายวันเลย แหลมรายวันเลย
อย่าว่าน้องผมเดี๋ยวผมเคลียร์เองพี่ชาย
อ๋อ รู้กันอยู่เนาะน้องคนไหนอะรู้กันอยู่ใช่ไหม
ก็คือแล้วก็คือถ้าแก๊งพี่ตอนก็คือต้องปรับ mindset ใหม่พี่แจ็คกับพี่จุก
ไม่ต้องปรับแล้วครับ ตอนนี้เซ็ตมาดีแล้ว
ว่ามีแต่คนแก่
ความทรงจำ
แล้วก็เรื่องไฟก็ต้องน่าฝึกกันอีกเยอะ เอาไฟยังมั่วอยู่
เพราะล่าสุดเห็นเล่นไอ airdrop 5แพ้เบบี้บีอยู่เลย
ฮะ
เห็นต้นไหนเห็นต้นไหน
อันนี้ดีเปล่า
ในค่ายทหาร
ไหนไหนขอหลักฐานหนะครับ ไม่เคยแพ้นะ ไม่เคยแพ้นะ ขอหลักฐานหน่อยครับคุณตั้ม
เอาเป็นว่าไม่เชื่อ
กูเชื่อนะ
พูดเอาหน้านะพูดเอาหน้านะ
กูเชื่อนะ กูเชื่อนะกูเชื่อนะกูเชื่อนะเพราะกูก็อยู่เพราะกูก็อยู่กูเชื่อนะ
เปียกมึงก็เล่นกับลูกเดียวไม่ใช่เหรอ
เออ ใช่ใช่
มันเป็นลูกแบบ final ก่อน
ตอนแรกจะไม่พูดนะ
ครับหลักฐานไม่มี
ตอนแรกจะไม่พูดนะตอนแรกจะไม่พูดนะ
อ้าวแบบนี้ไม่โอนะแบบนี้คือไม่โอใช่ไหมครับ
ก็จะไม่พูดนะแต่ขอพูดหน่อยนะ
มีโอเลยไหมครับผมขอดูหน่อยไหมครับ
ไม่โอ้โหผมจะ overlay ไปเพื่ออะไรผมจะมาเก็บอะไรแบบนั้นไว้ทำไมพี่
ใช่เหรอ เอาดีๆใช่เหรอ
หลายแก๊งแพ้ทีบีอ้าวผมไม่ได้ว่าอะไรนะแก๊งผมยังเคยมีเซตอื่นที่ยังเคยโดนไม่เขาเลย
ไม่แต่เมื่อวานตั้ม
อาจารย์หลักฐานหน่อยผมย้อนหลังแล้วผมแคปไปดูไหม
เอามาเนี่ย
โอ้จุกตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเลยเหรอหรือว่าไง
เพราะ แต่ผมจะบอกคำนึงนะครับว่ายุคของบอสตั้มอาจจะไม่เหมือนยุคของพี่เขานะครับของพี่ชายเขาอะ
ตัดสินใจนะ
อ้าวไม่คือไม่โหดเท่าเหรอครับหรือว่าไง
ทำไมอะครับ
น่าจะกากลงครับ
ฮะ
โอ้โห
โอ้โหแรงจัง
จำ
ไม่เป็นไรก็ดิสมาดิสกลับไง1-1 1-1
เออหายกันนะน้อง
ครับพี่ชาย
เออ ไม่มีอะไรไปพูดเลยน้องตาม
ตอนนี้ก็อยู่ในภาวะเดียวกันครับสองแก๊งนี้
อ๋อโอเคครับ
เท่ากันเลือก เลย
นี่ครับนี่คนนี้เลยครับคุณจุกพูดมาเลยครับเขาได้จบกัน
เอางี้รถมีให้กับรถ
อุ้ย
เพิ่งเติมมาให้มีเฟอร์มีทุกอย่าง
ได้ยิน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 หมดได้ยินหมด
อุ้ย อุ้ย
พร้อมให้พร้อมขับ
ได้ยินหมดเติมให้เลยเหรอ
พร้อมขับไม่มีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วครับ
ไม่ ไม่ยุบนะถ้าเป็นอย่างนี้ยุบนะ
ไม่ได้เติมมีเอาผาดมีเอาผาดด้วย
ไม่ก็
เกินไป
ถ้าแค่แบบกดขึ้นรถผิดแล้วมาเรียกกันตีเนี่ยก็ขอยุบนะ
เอาจริงๆครับใช่ใช่ครับเมื่อวานนี้ ก็คือสาวๆแบบมันลุมล้อมด้วยแล้วก็แบบพี่ตั้มพูดเสียงหล่อด้วย
เออ โอ้โห
มันก็ธรรมดาอยู่แล้วพี่โอ้โหพี่ต๊อด
หักหน้าด้วย
มันก็ต้องมีกันบ้างเหรอน้องตั้มจะบอก
จริงครับ
โอเคพี่
ผมก็ได้พี่ๆมากันทั้งนั้นแหละ
ไอจุกตัดสินใจพูดไป
อีกฝั่งก็ได้เป็นรุ่นใหญ่ อีกฝั่งก็ของเยอะของหวาน โอ้โห ล่อกันด้วยแบบพวกสิ่งของทรัพย์สิน
ถ้าแต่ถ้าพูดเรื่องของผมไม่สู้หรอกครับเพราะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
โอ้ตั้งงั้นถ้าตัดสินใจง่ายเลยจุกนะพูดอย่างเงี้ยง่ายเลยทั้งนี้ง่ายใหญ่เลยง่ายไปใหญ่เลย
โอ้โห ไม่ แต่ว่าจะบอกงี้แต่ว่าจะบอกงี้
ตั้มพี่ขอเถอะตั้มพี่ขอได้ไหม
ง่ายไปใหญ่เลยจุกทำอย่างเงี้ย
ขอเลย
จุก
ไม่แต่ว่าถ้าเกิดมีของแต่ว่ามันไม่มี
เออ
เอาหวานล่อจุกเอาหวานล่อเขาบอกเอาหวานล่อ
ไม่
ไม่แต่เห็นความจริงใจตั้มนะเพราะว่าไอ้ตั้มแก๊งมันเต็มแต่ว่ามันจะเคลียร์สล็อตให้ไปอยู่นะ
อะไรพี่ตอนอ่ะ
แต่ของผมว่างไว้ให้ตลอด
แต่ว่าของ SMD นี่คือคนไม่เต็มเหมือน ได้เนี่ยเหมือนหาช่องว่างอ่ะ
ผีมาผีมาผีมา
เฮ้ย นี่ใครนี่
ฮัลโหลครับ
อุ้ย
ดารา FiveM มาทำอะไรแถวนี้กันนะครับ
โอ้ย
อุ้ย อุ้ย
ครับอย่า
ดารา FiveM มาทำอะไรกันแถวนี้นี่
โอ้โห
วันนี้มาเลือกเข้าแก๊งครับ พาเขามาเข้าแก๊งครับ
มีคำแนะนำไหมครับ ที่
ในนี้มีแต่ดารา FiveM ไหมเนี่ย
เออแต่ว่าผมมีอีกอย่างหนึ่ง
คุณนะครับ
แจ็คเลยนะอันเนี้ยเอ้ยให้แจ็คขับ เอาผ่านไม่ได้ นะครับ
ตอนนี้เหมือนว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่าคุณจุก
เออก็จริงนะครับก็จริงนะครับ
อันนี้จริงอันนี้จริงครับอันนี้จริง
แต่เขาเอ็นไปทางนู้นแล้วบอกเปียก
อุ้ยขอบคุณนะครับ ครับผมรถไฟ หนึ่งอันนะ
ตั้งแต่เองเติบโตเองก็บินแบบไม่กลับรังไม่กลับรังเลยนะเปียกนะ
โอ้อะไรเยอะพี่เปียกเปียกไอUF
กลับมา เต็ม
เนาะ
อ้าวแซกกูเหรอ
โอ้อ๋อ
ก็เมื่อกี้เปียกแชร์พี่ก่อนนะครับ
ผมไม่ได้แซก
ก็ไม่เอาพี่พูดตรงก็ตั้มสล็อตเต็มอันนี้พี่พูดตรง
สล็อตเต็มพี่เอาเขาเข้าทำไมอ่ะ พี่โหถ้าพี่เอาพี่แจ็คกับพี่จุกเข้าแล้วคนอีกสองคนอะ
ก็ให้พี่ทำไงพี่ก็สู้กับหลายพี่ต้องสู้กับหลุยพี่ต้องสู้อะไรพี่ก็ต้องสล็อตเต็มก่อนถูกไหมล่ะพี่
เห็นด้วยนะเออเรื่องจริงนะ เพราะพี่ต๊อดไม่สู้ใครเลยพี่ต๊อดแบบ
เอาของพี่ต๊อดคือ
จำชื่อคนในกันได้ยังถามนี้ด่า
ขอบคุณนะครับ
พี่ต๊อดยังเปลี่ยนคนรายวันอยู่เลย
ไหนคนรายวันไหนไม่มีนะ
อ้าวไม่มี
ขอบคุณที่ช่วยเหลือคนโอ้ถ้ามีผมช่วยเหลือแน่นอนครับคนยากคนจนถ้าผมมีผมช่วยแน่นอนครับ
จำได้ไม่หมด
ไม่ลืมแน่นอนครับถ้าผมมีผมช่วยแน่นอนครับคนที่ไม่มี
ถ้าผมเอาคนเก่าๆมาหมดเดี๋ยวคุณก็แพ้อีกเหมือนเดิม
อันนี้
ล่าสุดคนเก่าๆผมไปอยู่กับอีกแก๊งหนึ่งคุณยังแทบไม่ไหวเลย
แต่ตอนนี้ไม่มี
พี่ต๊อดโหดี
เค็มเค็มอันนี้เค็มนะเค็ม อ้าวก็ยุคสมัยใหม่ก็นี่ชนกันเลยเอาไหมล่ะ
สวัสดีครับ
ก็ชนกันเลยเนี่ย
ไม่เอาไม่เอายังไม่อยากมาตีอะไรกันแบบ
ไม่น็อตแซงมีอะไรไหม
เออพี่ต๊อดแต่ผมว่าเปียก
อุ้ย
น็อตหลุดเนี่ย
ขอบคุณ
หนึ่งแผลนะ
อะไรครับ
ผมเรียกได้เลยนะผมเรียกได้เลยนะ
อะไรครับ
ไม่เอาน้องไม่เอา
เรียกได้เลยนะ
ไม่มีนะหลักฐานไม่มี
มีนะ
กาแล็กซี่ครับขอบคุณนะครับผมพี่กระบองเพชรนะครับขอบคุณนะครับผม
เขาว่าไงแล้วแต่แจ็ค
พี่ พี่เต้าพี่เอ็กพีนะครับผมพี่คิดนะ
เล่นได้หมดเลย
ฮะเล่นได้หมดเลยด้วย
ก็
พี่จอผมถามเลยเนี่ยสมมติถ้าเกิดพี่แจ็คกับจุกไปอะคือผมเข้าใจในมุมพี่แจ็คอย่างเดียวผม ในความคิดผมนะคือพี่จะเอาเขาไปขายขี้หน้าหรือเปล่าแค่นั้นเลย ถ้าเกิดพี่
โอ้
ใช่ถ้าเกิดไม่ขายขี้หน้าผมว่าพี่แจ็คก็พร้อมไปกับพี่เลย
ไม่มีแน่นอนครับไม่มีแน่นอนครับ
ไม่ใช่แบบว่า
พี่จะไปตีกับใครเอางี้ถ้าเกิดสมมติพี่เอาเขาเข้าไปอะ
ไม่ก็เข้าแบบ
เพราะว่าตอนอยู่ไดมอนเฮดพวกผมไม่เคยพาพี่แจ็คแพ้ไง
เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงนะเรื่องจริงนะผมเชื่อนะผมเชื่อในคำพูดพี่นะ
ใช่ แพ้ครับไม่มีแพ้เลยนะ
หลักฐานมีอะไรมีหมดเลย มีน้ำมีเดือนนะ
เออมึงเอาไปเถอะตั้ม
ไม่เอา
กูไปซ้ายมึงไปขวาเว้ย
ขอโทษขอโทษ
กูพยายามตีกรอบสี่เหลี่ยมมึงออกนอกกรอบตอนเนี้ย
ขอโทษพี่ตองขอโทษครับ
ก็อันนี้ไงก็ เขาลำบากแล้วคนเห็นคนล้มเราก็ไม่อยากข้ามไหมตั้ม
คนล้มเราต้องซ้ำไม่ใช่เหรอครับ
เราจะทำเลยเหรอ
คนล้มเราต้องช่วยนี่หว่า
ไม่
นัดเชียงว่างสองแค่นั้นเองนัดเชียงว่างสองจบ
จุกตัวเลือกนั้นเป็นไงบ้าง
อุ้ยเดินแรงไปตัวนั้นอ่ะไม่ไหวดิ โอ้โหเดินแรงไม่เอาใคร
อันนี้ให้เดี๋ยวให้จุกอันนี้เลยจุกพูดไปจบ
เป็นการตัดสินใจที่ยากเลยอะ ไม่อยากจะพูดคำนี้นะ แต่ให้แจ็คพูดแทนได้ไหม
มึงนั่นแหละ
เขามองเองโบตัดเลยน้อง
กูไม่รู้จะไปไหน มึงพิมพ์มาได้ไหม
ได้
พิมพ์มา
คำตอบแล้วไปเอง
อย่าเพิ่งดิพิมพ์มาก่อน
คือ
ยังไงมีเวลาไม่เกิน2 ทุ่มนะ
โอ้โหขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับถ้าไม่ว่างขอโทษผมขอโทษครับผมขอโทษ
ไม่ใช่พี่
ผมมีเวลาให้ตลอดครับ
ขอบคุณนะครับ
ไม่ต้องคิดเยอะครับ
ก็เชื่อนะที่ผมเชื่อนะเพราะว่าสร้างแก๊งมาซ้อมอ่ะไม่ได้พาน้องๆเล่นเลย
อุ้ยอันนี้มีวินัยนะแจ็คนัดเช็ค วางสอง รันตลอด ไม่เห็น
ก็พาน้องๆมาซ้อมแต่ว่าแก๊งเปียกพามาเล่นออน5-6 คนอยู่ในเมืองอยู่
จะให้เรียกปะล่ะให้เรียกปะล่ะ
เอามันเรียกมาดูดิเรียกมาดูหน่อย มากัน5-6 คนไม่เอานะ
ถ้าเรียกมาขอตีได้เลยป่ะ
ได้เลยครับ
อ่ะพูดแล้วนะ เดี๋ยวผมเรียกสภาแบบ
นั่นแหละเด็กเดินเป็นหลอก
อืม เดี๋ยวนี่ไอ้ตั้มสล็อตเต็มเดี๋ยวผมไปอยู่นี่ก่อนได้
แต่ตั้มเต็มจริงตั้มก็บอกเลยตั้มจะไปขัดขืนใจเขาทำไมอะตั้ม
ไอ้ก็ตอนนี้เต็มจริงๆแต่ว่า พี่แจ็คจะมาหรือเปล่าล่ะ
แล้วตั้มจะเอาน้องออกเหรอหรือว่าไง
ไม่ผมก็สมมติ
สภาเรียก
ก็ต้องคุยกันตามตรงไงว่าหมายถึงว่าพี่แจ็คอยากจะทำอะไร ผมจะได้รู้ว่าควรจะไปในทางไหน
ทำอะไรเหรอ
ใช่ครับใช่ พี่แจ็คอยากทำอะไรตอนนี้หมายถึงว่าถ้าเกิดเข้าแก๊งมาผม พี่ก็คงไม่ได้อยากจะเข้ามาเล่น airdrop หรือเล่นอะไรเฉยๆอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
แต่ว่า เองจะโดนอันนี้ไหมคิดว่า ไม่โดนอะไรใช่ไหมล่ะ ไม่โดนแรงหนักใช่ไหมล่ะ
ผมเลยต้องถามพี่แจ็คนี่ไงว่าพี่แจ็คมีแผนว่าจะทำอะไร
พี่บอกไปมันก็ไม่ดีหรือเปล่าน้องคนเราอ่ะ
กระซิบกัน ในโทรศัพท์หรืออะไรกันก็ได้ผมจะได้ วิเคราะห์หน่อยจะได้เตรียมตัวถูก
คิดว่า ตั้มก็มีแข่งอยู่แล้วเปียกก็แข่งอยู่แล้ว
ครับ
อันจริงครับจริงๆอันนี้พูดได้เหตุผลนะจริงๆนะ
ก็เหลือแค่ อันนี้มองแบบภาพคนรวมๆนะแล้วของ
ก็แข่งครับ
ของ MD ก็ถามว่าไปได้ไหมไปได้แต่ว่าคือเขาก็ไม่ได้วัยรุ่นเหมือนอย่างน้องๆไง แต่ตั้มเป็นห่วงพี่ว่าเอ้ยถ้าไปอยู่นู่นแล้วพี่จะแพ้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ แบบ
ใช่ครับใช่
ไม่แต่พูดถึงนะแบบแจ็คก็สามารถเลือกได้นะครับแบบไม่ต้องแบบแบบอันนี้ผมก็ได้แบบว่าถ้าแบบอยู่ตรงไหนแล้วสบายใจ แจ็คก็เลือกได้เลยแบบผมไม่ได้แบบบังคับแบบต้องมาอยู่แต่กับผมไง
อืม ผมว่าผมมีเป้าหมายแล้วแหละ แต่ว่าแค่ ต้องเข้าไปก่อนแล้วผมจะบอกเป้าหมาย บอกว่ามัน ไอ้จุก เอาเลยนะ
มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ not take นะถ้าพูดอย่างเงี้ย
พี่แจ็คก็ถามหน่อยและอย่างไอ้21อะพี่ ของโปโลอะครับ
21 ของน้อง พี่ให้มันในนี่เฉยตั้งแก๊งแบบ เอาวงอาวุธไว้เดินเล่นที่นี่อะไรเงี้ยไม่ได้แบบฟูลอะไรขนาดนั้นลองดูคนในสล็อตว่าแบบมีเข้ามาปะล่ะ20ไม่มีนะ
อ๋อ เหมือนจะ
10 คน10คนอะไรเงี้ย
เหมือนจะมาเล่นก็แทบไม่ครบไม่ครบใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ ใช่มันชิวๆช่วงนี้ให้มันพักผ่อนเป็นเดือน
อุ้ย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  ตั้ม
โหอะไรคนนี้มาพลาดไม่ได้เลย
ก็ อยู่นี่แหละเดี๋ยวพี่ไป อยู่เอ็มดีดีกว่า กับไปจุก
ผมครับ
ครับพี่แจ็ค
ผมครับผมครับ ว่าแล้ว
พี่ต่อครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดผมอยากใส่ชุด SMD บ้างได้ไหมครับพี่
อ๋อไม่น่าใส่ได้หรอกครับเต็มแล้วครับตั้มเพราะว่าพี่ว่างแค่ครับสองไม่ได้ว่างสามครับว่างแค่สองที่ครับตั้ม
ทำไม เต็มเต็มเลยเหรอครับพี่ต่อ โอเคครับพี่ต่อ ผมแค่ลองใจพี่ต่อเป็นงั้นแหละแต่ว่าหักหน้าผมเจอพี่ต่อ
ใช่พี่ก็รู้พี่ไม่พี่ก็ไม่ได้หักหน้าพี่ก็รู้แล้วว่าตั้มไม่มาหรอก
ผมพูดเล่นผมพูดเล่น
ให้เขาเรียนบทแบบหนังสือเล่มใหม่เบ้างเรียนเล่มเก่าๆไงก็อย่างที่เขาบอกตั้มก็แข็งอยู่แล้วไง
แต่ว่าผมขออย่างเดียวเลยสมมติถ้าเกิดพี่แจ็คกับจุกไปอยู่อะพี่ต๊อดเบาเรื่องผู้หญิงหน่อยได้ไหมครับผมกลัว
อุ้ย
<laughs>
อุ้ย
ผมกลัวผมกลัว
อุ้ย อุ้ย
ไม่ก็พี่ก็เล่นแต่หลังกล้องนะหน้ากล้องพี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ
หน้ากล้องเราก็ฟอร์แกงใช่ไหมครับพี่ต๊อด
เออใช่ครับ ก็เล่นคุยปกติบ้าง
รู้มือครับเลี่ยง
ไม่เป็นไรนะตามเป็นโกรธอะไรไหมเนี่ย
ไม่ครับพี่ไม่ครับ
จบแล้วมันจบแล้วพี่ตั้ม2025แล้วอายุสมัยใหม่อ่ะ
โอเค
แต่ว่าเราจะไม่ได้มาซัดกันเองใช่ไหมครับ
อันนี้พี่ตอบไม่ได้เลยว่ะ
พี่แจ็ค พี่ได้ยินอย่างนี้แล้วรู้สึก
พี่ก็รู้อยู่ปากเป็นตัวกดใจ
นี่เนาะ
ถ้ามันมีแผลแบบว่าไอ้ขึ้นรถ
ผมแล้วแต่แจ็คอะ
ก็ถ้า มันต้องปะทะกันจริงๆเราก็ต้องปะทะกันนะน้องแต่ว่าถ้ามันจบมันก็คือจบอะสำหรับพี่นะ
พี่น้องในสงครามไม่มีนะตั้ม
เป็นไปได้ผมก็สมมุติถ้ามีพี่แจ็คอยู่ก็ อยากเลี่ยงดีกว่า ผมว่าตอนนี้มีหลายแก๊งหลายอะไรให้ชิมนะ
อืม คงไม่เจอกับพวกเองเร็วๆนี้หรอกพี่ว่า
ได้ครับ
เพราะว่า มัน ควรจะพักกันก่อนพี่ว่านะ
ได้ได้ดีเลยครับพี่
เพราะว่ามันถ้าเราปะทะกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยมันก็จะไปอิ่มตอนท้ายไง พอเข้าใจใช่ไหมความหมาย
เข้าใจครับพี่เข้าใจครับ
เออ ดีใจนะที่เคยอยู่กับพวกเองอะดับเบิลเฮด
ครับพี่ผมก็เหมือนกันครับ
I see the long way
ไปจุก อันนี้เราต้องไปทำอะไรต่อไหมครับ
แจ็คจะเข้าเลยไหมครับจุกจะเข้าเลยไหม
เข้าเลยได้ครับจะได้ไม่
ได้ครับเดี๋ยวผมไปเอาบัตรเข้ามาให้
ได้ครับ
รอผมแป๊บนึงนะครับผมไปเอาบัตรให้
เดี๋ยวไปด้วยกันเลยได้ครับไป
ได้ครับ
น้องๆนั่งรถเล่นด้วย
ตามมา ตั้มงอมไหมเนี่ย โอ้แต่เสียงงอม
ไม่ยอมครับ
ไม่
พี่ตั้มจะไปผัดเดี๋ยวไปเฟอร์ผม
ไปเปียกกันนะน้องให้
โอเค
เอาอีกแล้วน่ะไหนบอกไม่งอมตามมานี่ อ้าวขนาดอ้าวแสดงว่าประชดนะ
ไม่ผมไม่ได้ไปโชว์ไงแต่ว่าเดี๋ยวพี่ไป
ก็ขึ้นมาด้วยกันก็มาขนาดแต่เขายังบอกเลยว่าเดี๋ยวเอาน้องๆไปด้วยแต่น้องๆเนี่ย
ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาตั้มขึ้นมาไปพี่ดิ
ครับไปเก็บ
เองจะไปร้องไห้ในเฟอร์ทำไมวะตามไปร้องไห้ในเอลผาดดีกว่า
เศร้าอ่ะจริงๆนะ
เฟอร์มันแคบนี่มาร้องไห้ในเอลผาดดีกว้าง
ที่สมัยก่อนเหรอ
เคยมีคนรวยเขาบอกนะว่าร้องไห้ บนเอลผาดดีกว่าร้องไห้ในรถเมล์นะตาม
อันนี้ก็จริงนะครับ
คนรวย โดย PALO I have
ก็ อยาก ไหนๆเพื่อนผมก็มาแล้วอะไรเงี้ยก็อยากลองเปิด อะไรใหม่ๆสำหรับตัวละครผมเองนะครับ
พี่พูดอย่างนี้
ใหม่
พี่ยอมรับถ้าไปเล่นกับตั้มตอนนี้มันก็ไม่ไหวถูกไหมตั้มก็รู้ เพราะตั้มก็แบบของครบอะไรครบอีกอย่างมีแต่ตัวฝีมือด้วย
ไม่ อันนี้แซะอะไรอ่ะ
ไม่อะไรแต่อะไรครับ
เข้าใจ
อันนี้ฟังไม่ออกหรอครับยักษ์ หรือว่า อันนี้จะแซะเจ๊
ลองใจลองใจลองใจไหมก็คำถาม อยากให้พี่ตั้มเขาเฮีย
ได้ไหมไม่รีเวลเหรอ
ใช่ครับเรเบลครับเรเบลครับผม
เล่นดูมีไฟขึ้นเยอะนะ พี่ตั้มแต่ไม่ต้องงอนนะพี่ชาย
ครับเปียก
แค่เสมอกันพี่
น้องพี่เหมือนเดิมจะเป็นอะไรล่ะ
พี่ครั้งเหรอ
จะเป็นน้องพี่เหมือนเดิมไม่ได้ไปไหนไกลเนี่ยก็อยู่แถวนี้แหละไม่ได้ไปไหนไกล ทำไมเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเราจะเกลียดกันหรือไงเองจะเกลียดพี่เหรอ
ได้นะเพื่อน
ไม่ครับไม่ครับพี่แจ็คไม่
เพื่อนพี่ตั้มดีใจด้วยแหละดู
โอ้โหเปียก ไม่เอาพี่เลยเหรอน้องช่วงเนี้ยเปียกไม่เอาพี่เลยนะ
ใช่แบบว่าพี่ตั้มพวกคิด
เดี๋ยวนี้เปียกไปเดินโยกใส่พี่แล้วอะพี่ไม่เข้าใจว่าเปียก
เดี๋ยวนี้เปียกเขาเกี้ยวกา
ทำไมเปียกใส่ขาม้าแล้วใส่เกงแบบริมแดงแล้วเดินโยกใส่พี่เลยล่ะเดี๋ยวนี้
ใช่ครับพี่อันนี้ผมขอพูดความในใจพี่ตั้มนะตั้มผมคิดว่าเอ้ยดีแล้วไม่เข้าแก๊งกูต้องเข้าแก๊งกูนะ ของกูไม่เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่เข้าแก๊งพี่ตอนเราได้อยู่
เปียกเปียก
ว่าที่ไหน
มึงพูดไปเรื่อยเลยจริงๆนะ
ไม่ได้ส่งสคริปต์มาให้ผมนี้หรอ
ก็คลิปได้เฮียแล้วเดียว
แต่งอมจริงแต่พี่ตั้มงอมจริงไม่นั่นแหละ ได้น่าจะบอกตั้งนานแล้วแต่แบบมันยื้อเวลากันอย่างเงี้ยได้มีความรู้สึกอะ
อะไร
ไหนเล่าไปคุยพี่ดิให้เขาไปเอาของกันเป็นไรเลยน้อง
ไม่เป็นไรพี่
จริงไหมเนี่ย
ครับ
ไม่เป็นไรจริงไหมเนี่ย
ครับ
ชัวร์นะ
ชัวร์ครับชัวร์แต่ว่า ไม่มีอะไรหรอกพี่โอเคครับ
ใช่ไหมเนี่ย
ครับใช่ใช่ครับ
เป็กนี่คือคนโกหกปะ
แต่ไม่แต่ผมแค่ อย่างที่ผมบอกแหละที่ ยังไงเดีย ถ้าพี่ไปอยู่จริงๆก็คือไม่อยากให้แบบ ผมไม่อยากดีกับพี่เอาง่ายๆสมมตินะถ้ามันเกิดเหตุอะไรแบบนั้นอะ
อืม
เป็นไปได้ก็คือไม่ใช่กับพวกผม
เข้าใจแล้วมันเลี่ยงไม่ได้มันก็ต้องทำนะบางที
ถึงตอนนั้นเดี๋ยว
คนตัดสินไม่ใช่หรอกคนตัดสินเป็นสภาตอนนั้นอะ
แต่ถ้า timing นะตอนนั้นมันได้เตียนจริงๆก็
มันก็ต้องทำไงน้องอย่างพี่บอก
ใช่มันก็ต้องทำ
เจ๊กถอดสูตรมาอยู่กับพี่เลยไหมน้อง
พี่อาร์มันเก็บรถตรงไหนพี่
ไม่มีครับไม่มี
ได้นะไม่ติดนะ
เอานะ
ต้องอีกอะ
ปูนไหวแล้ว ลอง เป็นตั้มที่ไม่มี ผู้ใหญ่ในแก๊งเป็นตั้มตัวคนเดียวอะพี่ว่ายังทำได้นะ ในอัลบั้มเนี่ย
เนี่ย
ครับพี่แจ็คเดี๋ยว
ว่าตอนแรกเองก็มีพี่เกตพี่อะไรเงี้ยใช่ไหมยังไม่เคยลองแบบลองลุยเดี่ยวเหมือนเปียกเหมือนโปโลเงี้ยใช่ปะ
ใช่ครับ
อย่างเปียกนี่คนเดียวปะ
ปกติจะมี
คนเดียวพี่ผมคนเดียว
เออ
แต่ผมยังมีนี่อยู่ก็ถ้ามีก็มี
ไอ้ยมีบอสมีภูมิเออเนี่ยก็ไม่ไหว ลดลบมา ชัวร์นะน้องไม่เป็นไรจริงนะ เหมือนเป็นเลยเหรอ
ถ้าเกิดผมเป็นพี่แจ็คจะโอบผมไหมล่ะครับ
พี่โอ้เหรอ
พี่แจ็คก็อบกอดอยู่เสมอแหละแต่แค่แบบ
ด้ามกระเป๋า
จุดยืนเรามันคนละจุดกันไงแต่อบกอดเสมอ
กระเป๋ากูมันโล่งอ่ะกระเป๋ากูมันเป็น1 2อ่ะให้กลับไปเป็น1
กดแท็บ
โอเค
พี่คงไม่ไร้สาระอยู่ดีไปทำอะไรพวกเองหรอก เพราะเราอยู่ด้วยกันมาก่อนจะไปทำแบบนั้นก็ไม่ได้ไง
คนใส่คนละสุดแล้วเจอหน้ากันก็อย่าเกรงใส่กันเลยก็
เข้าใจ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  อย่า act เหรอใช่ไหมแบบอย่า act ใส่กันใช่ไหม
อย่า
ตามตาแดงเป็นไรนี่ตาม
ไม่แดงปกติ
ซึมไป
เอ้ยแต่ว่าพี่ขอบใจนะที่แบบมองว่าเอ้ยกลัวพี่มาแพ้มานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโหไม่คิดว่ามันจะมองลึกขนาดนี้นะ
ครับพี่
ผมคนนึงก็ไม่ยอมให้พี่โดนถอนงอกหรอกความจริงแล้ว
ไม่หรอกพี่ว่า เอ็นวีชุดนี้ไม่ได้เหมือนชุดก่อนนะที่พี่ดูเขามองเข้าไปนะแบบไม่ได้แบบเออเออหรือว่าอะไรเงี้ย
เออพี่ผมแซวเล่นอย่างนั้นอะ
แบบมั่วซั่วอะไรเงี้ยมั่วซั่วอะไรเงี้ยไม่ได้มั่วขนาดนั้นนะ
ไม่พี่ไม่ปั่นเล่นพี่
ดีว่าชุดนี้ดีนะ
ฟังรู้เรื่องขึ้นนะพี่ไม่ดื้ออะไม่มึนอะเพราะเขามีแต่คนโตพี่
อืม
ดีแต่ว่า โตขึ้นแบบพี่เปียกบอกจริงนะเพราะว่าเมื่อวานตอนที่ไปคุยคนที่แบบอันนี้ด้วยหรืออะไรแบบเขาก็
ใช่พูดเป็นอะ
เขาวางตัวเป็นเขา
ใช่ใช่
รู้เรื่องอะ
ผิดก็ขอโทษใช่ป่ะพวกเนี้ย
ก็ ใช่พี่ใช่ครับ ทรงได้เอาง่ายๆเลย ความรู้สึกที่คุยด้วยเมื่อวาน
แต่ถ้ามีใครมาทำร้ายเองก็เด้งเลยนะน้องอย่าไปกลัวนะเหมือนที่เราอยู่ด้วยกัน
โอ้ผมน่าจะต้องก้มอ่ะพี่ตั้มน่าจะต้องเด้งอ่ะ
ใช่ครับ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวพี่ตอนเนี้ย
เปียกกำลังเปียกเพิ่ง กำลังเนี่ย
โดนเหรอโดนมาอีกแล้วเหรอ
โดนซุนอยู่นะโดนเล้าโดนอะไรโอ้ชุดแฮปเปิลมิวอ่ะพี่
ชุดใหญ่เหรอตอนนี้ เองโดนในแอร์ดรอปเหรอ
ตอนอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
ตอนอะไรพี่แต่ผมไม่อยากพูดนะ ให้มันเป็นเรื่องของ แก๊งผมดีกว่ากับแก๊งเขา ผมไหวผมไหวตราบใดที่ผมยังมีลมหายใจผมไหว
เอานะ ลองจับอกซ้ายดิว่ายังเต้นอยู่เปล่า ถ้ายังเต้นอยู่ก็
ก็แสดงว่าผมยังมีโอกาส
ถ้ายังเต้นอยู่แล้วทุกอย่างเป็นไปได้
ถ้าผมไม่เต้นแล้วผมก็แค่ กลับไปอยู่จุดเดิม จุดข้างอกผมที่มีปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟป่ะ
อืมปะครับ
โอเค
เออของอันนี้ยังไงเนี่ย เห็นบอกเคลียร์แล้วเคลียร์อะไรของไอ้จุกมึงเขาว่าไงมั่ง พูดกับลุงเลยเหรอ
แล้ว แต่คุยไม่เยอะแกคุยไม่เยอะ
เอาเหรอ
อืม10 วิถ้วนนะไม่ถึง10 วิด้วย
คือเขาไม่ให้เวลาเลยเหรอ หรือว่าไง
10 วิถ้วน
10 <laughs> วิถ้วน
ได้ไม่ถึง
ไวไปไหมอะ
เผลอๆไม่ถึงด้วย
ไวไปไหม
อยู่จักว่ะ
ไม่เป็นไรก็เนี่ยแหละมาอยู่กูนี่แหละมึงอะ
เดี๋ยวครับพี่แจ็ค
เฮ้ยสวัสดีครับน้องเป็นไงบ้างเนี่ยไอ้หนุ่มหนุ่มน้อย
สบายดีครับ พี่แจ็คผมแจกเกาะ
ตามเป็นไรไม่รู้เลยเนี่ย
ผม แจกก่อให้น้องแป๊บพี่
เป็นไรอีกพี่ตั้ม
<laughs> ดูเสียงดูอะไรดิเปียกเคลียร์หน่อย เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
เขาน่าจะความจริงพี่